สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธนูนะคะ คือเรื่องอะไร วันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็เป็นไพ่ออราเคิลนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวธนู คิดวาดฝันต้องการอะไรอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้ การงานการเงินนะคะ หรือว่าความรักเนื้อคู่ โอเคอลิสขอ 5 ใบนะคะ เรามาดูกันเลย ไพ่ The World ความสุขในชีวิตนะคะ Chariot ด้านต่างประเทศ 10 เหรียญก็ขึ้นมา โอ้ ดีใจด้วย Death ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ Magician นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ๆเกิดขึ้นกับชาวธนูแน่นอนนะ Death ขึ้นมานะคะ ใบแรกเป็นไพ่ของ The World ขึ้นมา แล้วอลิสขอพูดควบ 2 ใบนี้เลยนะ เพราะว่ามันด้านต่างประเทศเหมือนกันนะคะ ชาวธนูคนไหนต้องการที่จะย้ายไปต่างประเทศนะ หรือว่าย้ายเพราะสายงานเกี่ยวกับครอบครัวก็ได้นะคะ ย้ายตามภรรยาตามสามีเนี่ยไปทำงานด้านต่างประเทศนะหูขึ้นมาตั้งแต่ 2 ใบแรกเลยนะ The World เป็นคนที่มีความสงบสุขอะสุขกายสบายใจนะคะในชีวิตใครกำลังรอคู่อยู่นะ มีเกณฑ์ได้ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันขึ้นมานะคะ แล้ว Chariot เนี่ย คุณมีเกณฑ์ได้คู่ต่างชาตินะ สำหรับชาวธนูบางคนนะคะ เพราะอันนี้อลิสเปิดภาพรวมนะ โอเค The World เป็นไพ่ของการตั้งครรภ์ได้ เป็นความสงบสุขความสมบูรณ์นะคะ ชีวิตที่ถูกเติมเต็ม อีกคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในครอบครัวนะ Chariot อย่างที่บอกใครต้องการเปลี่ยนสายงานหรือว่าย้ายสายงานไปทำงานที่มีชาวต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องนะเพื่อนๆ อาจจะใช้ภาษาที่2นะคะ หรือว่าเจ้านายเป็นคนต่างชาติ ย้ายไปทำงานต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างจะเด่นนะคะ Chariot ขึ้นมา มีอุปสรรคไหมมีอยู่บ้าง แต่ว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ ส่วนใหญ่ชนะอุปสรรคนั้นนะคะ ในการทำงานนะคะ ในการหาเงินหรือในการใช้ชีวิต อุปสรรคทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ อาจจะต้องอาศัยความอดทน ความขยัน แล้วก็ความมุ่งมั่น พูดอีกในหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าสำหรับคนโสดนะ ถ้าคุณกำลังรอคอยคู่อยู่นะคะ ชาวต่างชาติเด่นเช่นกัน Chariot ขึ้นมาเป็นคู่บุญคู่อุปถัมภ์เพราะว่า 10 เหรียญนะคะ มันขึ้นมาหรือว่าคนนี้เคยผ่านการหย่าร้างเป็นม่ายนะ มาก่อนก็ได้ เพราะว่า Death มันขึ้นมานะคะโอเค เรามาดู 10 เหรียญกัน มีหลายความหมายมากนะคะ การมีชีวิตที่สมบูรณ์ขึ้น สุขกายสบายใจขึ้นเนี่ย แบบ The World ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเป็น The Sun ใบเดียวใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ The World แล้วชาวธนูเนี่ยได้ใบนี้ตั้งแต่ใบแรกเลย Energy หลักนะคะ ไพ่10เหรียญการได้คู่ครองที่ดีมากๆ เกื้อหนุนอุปถัมภ์นะคะ ได้เช่นกันการมีชีวิตที่สุขกายสบายใจขึ้น ถ้าใครต้องการทำธุรกิจอะไรที่เป็นของเราเองนะคะ การมีคู่ค้าคู่สัญญา การติดต่อเจรจาทุกอย่างประสบความสำเร็จค่ะ พอ Chariot ขึ้นมาแล้วก็มี 10 เหรียญตามขึ้นมาด้วย ยังไงก็สำเร็จนะคะ การเงินของคุณก็ดีขึ้นเช่นกัน 10 เหรียญขึ้นมาค่ะ ไพ่ The Death มีหลายความหมายนะ เปลี่ยนจากร้ายนะคะ กลายเป็นดี วิบากกรรมต่างๆเนี่ยกำลังจะหมดสิ้นพ้นไป ส่วนใหญ่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอาจจะเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุได้นะเพื่อนๆ ชาวธนูนะคะ ดาวพระพฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในภพเรือนอรินะคะ เตือนนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะเดสมันขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ หรืออุบัติเหตุเพศภัยก็ได้เพื่อนๆนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเขาบอกให้ทำบุญนะคะ คิดดีทำดีเข้าไว้นะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ส่วนใครที่ผิดหวังกับความรักมามากๆนะคะ ก่อนหน้านี้ชาวธนูนะ ถูกแทงข้างหลังผิดหวังอกหักนะคะ รักที่ไม่ได้เป็นดั่งใจคิดนะ จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีเนี่ย Death ขึ้นมาพอแล้ว The World ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกด้วย คุณจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น หรือได้เจอคู่ที่เป็นคู่อุปถัมภ์นะคู่แท้ของคุณ 10 เหรียญขึ้นมานะคะ มาดูกันที่ไพ่ The Magician ขึ้นมา ไพ่ใบนี้เด่นมากๆ ชาวธนูคนไหนต้องการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะ เกี่ยวกับสายงานก็ได้นะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมที่คุณไม่เคยทำมาก่อน การเดินทางหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิตเนี่ยขึ้นมาเด่น แล้วยิ่ง Chariot ขึ้นมาอีก ควบม้าเนี่ย คุณต้องมีการเดินทางแบบไม่หยุดนิ่ง การเดินทางในที่นี้อลิสไม่ได้หมายถึงว่าแค่เดินทางจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะ เปลี่ยนเส้นทางชีวิตใหม่ ความคิดใหม่ก็ได้นะเพื่อนๆนะคะ กิจกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ เปลี่ยนสังคมใหม่ก็ได้นะคะ รับพลังงานรับ energy ใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย เด่นมากๆ ยิ่งคุณเป็นชาวธาตุไฟนะ จะไม่ค่อยหยุดนิ่งอยู่กับที่ ยิ่งคุณขยับตัวเคลื่อนไหวคิดนู่นทำนี่นะ ส่วนใหญ่นะคะ ประสบความสำเร็จนะ โอเค ลิสขอต่อ 5 ใบนะคะ เป็นไพ่โอ้ความสุขในชีวิต 4 ไม้เท้าขึ้นมา ไพ่การเปลี่ยนงานขึ้นมาจริงๆ เพื่อนๆ 9 ไม้เท้านะคะ Emperor ขึ้นมา ชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็ไพ่4เหรียญค่ะ ไพ่ใบ นี้เป็นโอ้คิงถือไม้เท้าขึ้นมา โอเค มาดูกันที่ไพ่4ไม้เท้ากันก่อนนะคะ ไพ่นี้จริงๆมีหลายความหมายนะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันเป็นไพ่การแต่งงานหรือเปล่า ถูกต้องนะคะสำหรับชาวธนูบางคนอย่างที่บอกคุณได้พบคู่อุปถัมภ์เนี่ย10เหรียญมันขึ้นมาเด่นมากๆ แล้วก็Chariot คนนี้เข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ เป็นคนพิถีพิถันเป็นคนนุ่มนวลนะคะทำอะไรจริงจัง มีโลกส่วนตัวสูง ไพ่ใบนี้เป็นชาวกรกฎนะ แต่อลิสไม่อยากจะพูดว่าใบนี้กรกฎนะ ใบนี้เป็นชาวเมษ เพราะเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะแบบตั้งหน้าตั้งตารอน่ะ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นต้องเป็นชาวลัคนาราศีที่อลิสพูดถึง แต่ว่ามีบุคลิกลักษณะนิสัยประมาณนี้นะคะ ได้มีเกณฑ์นะลงเอยนะคะ เพราะว่า4ไม้เท้าขึ้นมา เป็นความสุขสมหวังในชีวิตได้นะเพื่อนๆ การมีพิธีอะไรบางอย่างเนี่ย การย้ายสายงานเปลี่ยนสายงานหรือแม้กระทั่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะ The Emperor ขึ้นมาแล้วมีคนมาแสดงความยินดีกับคุณนะคะ เพราะว่า4ไม้เท้าเนี่ยมันขึ้นมา และยิ่งไพ่การเปลี่ยนงานเนี่ยมันขึ้นมาเด่นมากๆ 9ไม้เท้า ช่วงนี้ชาวธนูคนไหนต้องการเปลี่ยนงานอย่างที่บอกขึ้นมาเด่นมากๆนะคะ ใบนี้อุปสรรคในด้านการทำงานก็ได้นะ อุปสรรคที่มันเกิดขึ้นแล้วคุณรู้สึกว่ามีความลังเลในใจจะเอาอย่างไรดีนะคะ แต่ว่าผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ไหม ผ่านได้ Chariot เนี่ยขึ้นมาคนที่รบจะรบ100ครั้งก็ชนะ100ครั้งนะเพื่อนๆนะคะโอเค มาดูที่ The Emperor กัน ไพ่ใบนี้เป็นชาวธาตุไฟเพื่อนๆนะคะ แบบเดียวกับชาวลัคนาราศีธนูเลย เป็นชาวเมษนะ คุณมีเกณฑ์ได้จับงานใหญ่ แข่งขันทางด้านสายงานนะคะ มีเกณฑ์ได้ แล้วผู้ใหญ่อุปถัมภ์ทางด้านสายงานก็ได้ ไพ่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย อย่างที่บอกได้เช่นกันนะ โอเค เรามาสี่เหรียญค่ะ ไพ่สี่เหรียญเนี่ย เป็นการมุ่งมั่นเก็บเงินเก็บทองสร้างฐานะให้กับตนเอง ไพ่ใบนี้มีเรื่องเตือนนิดนึง งดการให้ยืมเงินหรือว่าลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงศึกษาให้ดีซะก่อนนะคะ แล้วไพ่ใบสุดท้าย King of Wands ขึ้นมา ไพ่4ใบนี้นะ Energy นะคะ Chariot นะคะ Emperor King of Wands แล้วก็ไพ่เนี่ย Magician เกี่ยวกับด้านการงานของชาวธนูเนี่ย โอ้โห มันแบบปังสุดๆอ่ะเพื่อนๆ ทำงานประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การจับงานใหญ่ ต่อให้จะเปลี่ยนงาน คุณก็ประสบความสำเร็จ มีชัยชนะ หรือแม้กระทั่ง คุณต้องการทำอะไรใหม่ๆเนี่ย อย่างที่บอก Magician นะคะ Magician มีดาวพุธเป็นดาวประจำไพ่นะ เป็นคนแบบมีไฟในตัวเยอะอะทะเยอทะยานอยากทำนู่นอยากทำนี่ อยากเดินทางนะคะ อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ โอเค อลิสขอ3ใบสุดท้ายนะคะ Judgment ไพ่ Major ที่ดีก็ขึ้นมานะคะ The Devil ข้างรักนะคะ แล้วก็ โอ้ อัศวินถือดาบขึ้นมา โอเค มาดูที่ Judgment กันก่อน มีหลายความหมายมากนะคะ Judgment คู่ที่ใช่ของชาวธนูจะมาในเวลาที่ใช่นะคะ คนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่เสมอนะสำหรับชาวธนูที่กำลังรอคอยคู่อยู่นะ ไพ่ใบนี้คู่อธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะเพื่อนๆ อยากให้ปล่อยไปตามครรลองของเวลา มันมี timing ของมันนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คู่ที่โชคชะตาฟ้ากำหนดเนี่ยนะคะ คู่บุญคู่อุปถัมภ์เนี่ยแบบ10เหรียญนะคะ แล้วก็4ไม้เท้าเนี่ย มันจะมาในเวลาที่ใช่เสมอนะคะ เป็นไพ่ของการพลิกชะตาชีวิตได้นะ สิ่งที่ไม่คาดคิด สิ่งที่ไม่คาดฝัน กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนู อีกความหมายหนึ่งนะ ส่วนใหญ่ใครจับได้ไพ่นี้ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณคิดเอาไว้อะนะว่าคุณจินตนาการนะคะ สเปคของอนาคตแฟนคุณภรรยาคุณ สามีคุณในอนาคตเนี่ย สิ่งที่เข้ามาหาคุณน่ะอาจจะไม่เหมือนกับที่คุณคิดคุณฝันไว้ก็ได้นะคะ มันเป็นไพ่ของแบบไม่คาดคิดนะเพื่อนๆ เป็นไพ่ของการปล่อยอดีตได้นะคะ ความหมายอีกความหมายหนึ่ง ปล่อยอดีตเนี่ยที่แบบ The Death ขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่มันเลวร้ายนะคะ มันกำลังจะจบสิ้นพ้นไปนะคะ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีเนี่ยมีความสุขแบบสี่ไม้เท้า แบบ The World เนี่ย ไพ่นี้ดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ Major กำลังจะเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ แล้วไพ่ Devil ขึ้นมา ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการแบบมีคนเข้ามาคลั่งรักนะคะ เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณนะ เป็นคู่ soulmate หรือว่าเป็นคู่รักทางไกลได้นะ ตัวไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าจิตวิญญาณนะมันมีอะไรสื่อถึงกัน มันมีอะไรผูกจิตกันไว้ คนที่เป็นคู่กันจริงๆนะ เป็นคู่บุญคู่วาสนานะ ต่อให้จะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้นะคะ อยู่ข้ามจังหวัด อยู่คนละขั้วโลกกันเลยเนี่ย ท้ายที่สุดอะ เนี่ยแบบ judgment ขึ้นมา โชควาสนาก็จะนำพาเขามาให้เจอคุณอยู่ดีนะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยเป็นอัศวินถือดาบค่ะ มันเป็นการต่อสู้ฝ่าฟันกับชีวิตเพื่อนๆ ชาวธนูถามเหนื่อยไหมโอ้อัศวินขึ้นมาอลิสเชื่อว่าเหนื่อยนะ ต้องมีการต่อสู้ แต่อัศวินขึ้นมามีข้อดีนะ ส่วนใหญ่สู้แล้วประสบความสำเร็จ สู้แล้วได้ชัยชนะค่ะ เหนื่อยหนัก ยิ่งได้งานยิ่งได้เงินนะคะอลิสขอเปิดไพ่ Oracle นะคะ 5 ใบให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะ ชาวธนูนะคะ จริงๆอ่ะชาวธนูมีเรื่องเดียว เท่านั้นแหละที่เป็น น่าเป็นห่วง เพราะว่าดาวประจำตัวคุณนะคะ เข้ามาอยู่ในเรือนอริแต่ 1 ปีเท่านั้นเองนะ ระวังเรื่องสุขภาพแค่นี้ เรายิ่งมี The Death เนี่ยขึ้นมาย้ำด้วยนะคะ สุขภาพนะ โอ้ Familiar ขึ้นมาค่ะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาสำหรับคนโสดนะ มันขึ้นมาเด่นมากๆ อาจจะมีลักษณะอุปนิสัย ความคิดความอ่านอะไรคล้ายๆคุณก็ได้นะเพื่อนๆ อลิซาเปิด ดวงคู่แท้ของชาวลัคนาราศีธนู เพื่อนๆไปดูใน playlist ได้นะอลิซรู้สึกว่า เห็นชาวธนูอ่ะอยู่ในคู่เป็นคู่แท้ของคุณนะมันแล้วยิ่งไพ่ Familiar เนี่ยมันขึ้นมาย้ำอีก แล้ว Home โอ้คุณจะได้เจอบ้านของคุณนะคะ เจอความรักที่มีความสุขนะเกี่ยวกับความรักเด่น โอ้แล้ว The Heart ก็ขึ้นมาอีกเพื่อนๆนะคะ The Heart ได้เจออย่างที่บอกเลยคู่บุญนะคะ คู่วาสนาคู่โชคชะตาฟ้ากำหนดนะ โอ้แล้ว The Wheels The Wheels ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ อันเดียวกับไพ่ The Wheel of Fortune น่ะเพื่อนๆ ในไพ่สำหรับทาโร่นะ การที่มี Judgment ขึ้นมานะคะ การที่มี Wheels ขึ้นมาแล้ว The World ขึ้นมาเนี่ยถึง 3 ใบเป็น major ใหญ่เนี่ยนะ ยังไงก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับชาวธนูไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆเลย เป็นไพ่3ใบนี้นะ เป็นโชคชะตาที่ฟ้ากำหนด เป็นคู่บุญคู่วาสนาสำหรับใครที่กำลังรอคอยคู่อยู่นะคะ The Wheels อีกความหมายหนึ่งคือใครต้องการขายบ้านขายทรัพย์สินอะไรใหญ่ๆนะคะ เกี่ยวกับมรดกที่ดินทุกอย่างเนี่ย โอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับชาวธนูนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละคนนะคะ เพราะไม่เหมือนกันนะ โอเค แล้วใบสุดท้าย The Books ค่ะ คล้ายๆ Magician เนี่ยเพื่อนๆ The Book ขึ้นมา การหาประสบการณ์ชีวิตใหม่นะคะ เส้นทางใหม่ๆ หรือว่ากิจกรรมใหม่ๆ ให้กับตัวเองก็ได้นะคะเพื่อนๆ โอเค วันนี้จบแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกๆเรื่องเลยนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักขอบคุณค่ะ